วันนี้คุณทูจะมาทำอะไรครับ
เล่นกีตาร์
จริงเหรอครับ
ไม่รู้ว่าต้องโทรท่ามกลางดอกไม้ มากมาย ขนาดนั้นเธอจึงได้ครอบครอง รอยยิ้มที่สวยงาม
ยังวะ
กูลืมไปกูเปิดคลิปไว้อยู่
โอเคครับ เริ่มใหม่ครับ ไม่รู้ต้องโทรทำไก
ไม่ มือดาวไม้ มากมายขนาดนี้เธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงามขนาดนี้ ฉันไม่รักใครไม่ได้อีกเลย วินาทีที่เจอกับฉัน ฉันไม่ความเดียวดายสลาย เพราะใจเจออะไรที่คู่ควรฉันขอคนลายคำสัญญา ว่าจะรักษาไว้ ฉันไม่ต่อโอ้ยกันหัว
<laughs>
ฉันไม่ต้องการใครอีกถึงได้ทางฟ้าต้องเสียใจแล้วไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไป แต่ที่โลกนี้ยัง ถูกเธอ และฉันคือคนโชคดีเพื่อนก็หมายพวกคำกวี ไม่มีบทไหนงดงามอีกแล้วแต่ในโลกนี้ยังมีเธอ
โอ้โห อีเหี้ยหูแตก
เธอ ดีไหม เธอคือชีวิตและลมหายใจ หลากหลายเม็ดทรายทะเล อยู่บน ร่างกาย เมื่อมองในตาของเธอ จะบอกโลกว่างเปล่าและคนบอกเพียงหนึ่งที่พอที่ต้องเมื่อเธอได้พูดออกมา โอ้ดีใจเหลือเกินที่ไม่บังเอิญและฝันไป ความเดียวดายสลาย เพราะใจชีวิตคู่คุณฉันขอบคุณและแค่คำสัญญาว่าจะรักษา แสบคอวันจริง
โอ้โห เพราะมากเลยครับคุณทูครับ ว้าย